ใครไปวังหลังแล้วไม่รู้จะกินอะไร save คลิปนี้ไว้ มาอัปเดตของกินวังหลังปี 67 กัน มีร้านไหนเด็ดๆบ้างมาดูเลยเราพาทุกคนมาตะลุยกินร้านเด็ดวังหลังข้ามโรงพยาบาลศิริราชเลยบอกเลยว่าของกินเด็ดๆก็คือพี่มาเริ่มกันเลยที่ร้านแรกร้านถังทอง
วันนี้ ตรง ที่ เงียบ
เขาทำกันแป้งสดๆบางๆไส้แน่นๆเลยหลายไส้ให้เลือกด้วยทั้งมะพร้าวอ่อนฝอยทองข้าวโพดแล้วคือใส่ไส้มาจุกมากทุกคนแล้วแป้งคือแบบนุ่มๆหอมๆคือกินแล้วอร่อยเลยกันต่อที่ร้านลูกชิ้นทอดปลากายเจสุร้านนี้ที่เด็ดอยู่ที่น้ำจิ้มก็คืออร่อยครบรสชิ้นปลากายก็คือเหนียวหนึบหนับเข้ามาในซอยก็จะเจอร้านนี้เลยขนมปังญี่ปุ่นร้านนี้เป็นเบเกอรี่ที่มีให้เลือกเยอะมากทั้งขนมปังกระเทียมโดนัทแกงกะหรี่บันครีมชีสชีสเค้กก็คือมีหมดขนมปังบันญี่ปุ่นที่นี่ก็คือมีให้เลือกหลายอย่างมากและที่เด็ดเลยอยู่ที่นี่เลยพุดดิ้งคาราเมลบอกเลยว่าเนื้อเนียนเด้งหวานหอมอร่อยขนมปังก็คือไส้มาแบบจุกๆเลยทุกคนแป้งก็คือนุ่มละมุนลิ้น
มี ไป เดิน มี ขน ส่วนขนม
ไปต่อกันที่ร้านสมูทตี้เปิดใหม่ร้าน Summer Shake ราคาก็คือดีมากแก้วหนึ่งไม่ถึง